สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random ก็เป็นประเด็นของรักสามเศร้านะคะสามคนสามเราบ้างเนาะ หัวข้อของเราวันนี้คือ มือที่สาม เขาต้องการอะไร แล้วที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะออกจากชีวิตคุณและเขาไปไหม นะคะ มือที่สามเนี่ย การที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไร วัตถุประสงค์เขาคืออะไรนะคะ แล้วที่สุดแล้วเขาจะกระเด็นออกไปจากชีวิตคุณและเขาหรือเปล่านะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งและกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันนะคะว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นออกมาเชียว Knight of Cup แปดดาบมาก่อนเลย ในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้อยู่ในสภาวะ ตึงเครียดเนาะแม่หมอว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนไม่มีทางออกอะ เหมือนเป็นความรักที่ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ต่างคนต่างก็ไม่ออก มันเหมือนกับเป็นความรักที่ถูกล้อม ถูกบีบรัดเอาไว้อยู่นะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของสามคนสามเราเนี่ย จริงๆแม่บอกว่ามันอยู่ที่ จิตของคุณเนี่ยเป็นผู้กำหนดเองแหละค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ไปยึดติดในเรื่องของความรัก ไม่ได้ไปยึดติดในเรื่องของบุคคลนะ คิดว่าเอ้ย คนเรารักกันมันก็แค่บุญและกรรมชั่วระยะเวลาหนึ่ง ที่สุดแล้วมันก็จากกันจรจากกันอยู่ดี แล้วถ้าคุณเลือกที่จะถอยออกมาจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็จะจบได้ ส่วนใหญ่ไอ้ความสัมพันธ์สามคนสามเราเนี่ย มันมักจะเกิดตั้งแต่อดีตชาติหลายชาติหลายภพมาแล้วล่ะค่ะ แล้วมันก็มาจรเจอกันตลอดเวลา แต่ละชาติแต่ละภพที่เจอกันที่เกิดเรื่องราวสามคนสามเราเนี่ย มันคือต่างคนต่างไม่ยอมกันอ่ะ ฉันก็ไม่ถอย ฉันก็ไม่ยอม มันก็เลยเป็นบ่วงกรรมผูกกันมาแบบสามคนสามเราผูกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตราบเท่าที่ชาติภพหนึ่งจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ยอมถอยออกมา ยอมถอยนี่ไม่ใช่เป็นผู้แพ้นะคะ เป็นผู้แบบบรรลุแล้วอ่ะ เป็นผู้อภัยทานได้แล้วเนี่ย อันนั้นแหละค่ะ ความสัมพันธ์ในสามคนสามเรามันจะจบได้ในชาติภพนั้นๆ ทีนี้ ไอ้ชาติภพเนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ย มันเป็นยังคงเป็นชาติภพที่เป็นสามคนสามเราอยู่ณเวลานี้ มันยังเป็นที่ฉันก็รักเขา เขาก็รักเธอ เธอก็รักฉันอยู่อย่างนั้น แล้วมันก็เลยกลายเป็นแปดดาบอยู่อย่างนี้ The Strength อาจจะเป็น1ชาย2หญิง1หญิง2ชายก็ได้นะคะหรือเป็นชายชายชาย3หญิงหญิงหญิง3ก็ได้หมดนะคะในหน้าไพ่ของแม่หมอนะ ถ้าตามหน้าไพ่นี้อาจจะเป็นลักษณะแบบว่าคนหนึ่งคนยังรักอีก2คนอยู่ <laughs> แม่หมอว่าไอ้คนหนึ่งคนที่มันรัก2คนเนี่ยมันคือความเห็นแก่ตัวของคนคนนั้นนะคะThe Hierophant 5เหรียญThe World The Chariot 3ถ้วยเห็นไหมมันในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ อันนี้เรื่องราวของคุณนะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะมันยังเป็นคงเป็น3คน3เราและที่สำคัญแม่หมอว่ามันจะต้องมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ทางไกลกันนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะครองคู่กันอยู่หรืออีกคนหนึ่งอยู่ในสถานะที่แยกกันก็แล้วแต่นะคะแต่ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะหลุดออกจากกันได้ มือที่3ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะแม่หมอมองว่า เขามีหนึ่งนะประเด็นที่หนึ่งเขามีความรักให้กับคู่ครองของคุณแหละ คือถ้าไม่รักก็คงไม่เอาเนาะประเด็นที่สองคือเขาต้องการเรื่องของเงินทอง5เหรียญต้องการเรื่องของเงินทอง นะคะเหมือนกับว่า ฉันเข้ามาเพื่อเป็นการพึ่งพาในเรื่องของธุรกิจพึ่งพาในเรื่องของเงินทองส่วนหนึ่งถามว่ารักไหมก็อาจจะมีความรักอยู่แต่ถ้ามองว่า คนที่สามที่เข้ามาเนี่ย กับคู่ของคุณเนี่ยใครรักใครมากกว่ากันไอ้คู่ของคุณเนี่ยมันรัก มือที่สามเนี่ยมากกว่ามือที่สามรักเขานะ ไอ้มือที่สามเนี่ยน่าจะเน้นในเรื่องของเงินทองการเลี้ยงดูมากกว่าค่ะแต่ปัญหาคือคู่ของคุณเองนี่แหละค่ะ ที่ดูจะรัก ไอ้คนคนนั้นนะบุคคลที่สามคนนั้นมากกว่าไง แล้วถามว่ามากพอๆกับคุณไหม แม่หมอว่า ถ้าตามหน้าไพ่แล้วดูเขาจะหลงนะหลงเสน่ห์ฝั่งนั้นอยู่พอสมควรนะคะ แต่ตรงกันข้ามเขากลับรู้สึก อึดอัดที่จะอยู่กับคุณนะคะ เขาอึดอัดที่จะอยู่กับคุณ คือคุณก็สามารถที่จะสังเกตได้นะคะเวลาที่เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกเบื่อหน่ายเขารู้สึกไม่อยากจะคุยกับคุณนะ นั่นคือเขารู้สึกอึดอัดกับคุณแต่ถามว่า เขาอะ อยากจะเลิกกับคุณไหมอยากจะไปจากคุณไหมก็ไม่อะค่ะเห็นไหมตามหน้าไพ่คือเขาอยากจะ ยังคงสามคนสามเราแบบเนี้ยไปได้ตลอดไปตลอดอะค่ะคือคุณจะชอบ หรือคุณจะไม่ชอบ คุณอยากจะอยู่หรือคุณอยากจะ ไปทำอะไรที่ไหนคือเขา เหมือนกับ no care no สนนะคะแต่เขาไม่เลิกกับคุณ ในขณะเดียวกันถามว่าเขารักฝั่งโน้นไหมเขารักฝั่งโน้น รักแบบหลงงมงายหลงแบบหลงเลยนะคะ <laughs> หลงแบบ ไม่ลืมหูไม่ลืมตาเลยก็ได้ นะคะ ส่วนผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นที่เป็นมือที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนเนี่ย เข้ามาด้วยสถานะทางการเงิน เป็นหลักนะคะไม่ได้เข้ามาด้วยสถานะในความรักหรือว่าอะไรเลย ทีนี้ เรามาดูเพื่อเป็นการเจาะลึกนะ <laughs> แม่หมอจะเจาะลึกว่า จริงๆแล้วอ่ะไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยหรือผู้ชายคนเนี้ยที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เข้ามาเพื่ออะไรกันแน่ ยกเว้นกรณีถ้าคู่ของคุณโดนคุณไสยมนต์ดำนะถ้าคุณสังเกตนะเวลาที่โดนคุณไสยมนต์ดำอ่ะอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะ อารมณ์แปรเปลี่ยนไปจากคุณแบบไม่มีปลีไม่มีขุยอ่ะจากที่รักๆอยู่ดีๆเป็นเกลียดคุณร้อนรุ่มอยู่กับคุณไม่ได้วันๆเพ้อหาแต่คนนั้นเพ้ออะไรก็ไม่รู้งานการไม่ทำหน้าตาหมองคล้ำเหม่อลอยซึมเศร้าคิดเพ้อฝันแต่คนคนนั้น ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเป็นมาก่อนคุณรีบพาเขาไปอาบน้ำมนต์รีบพาเขาไปถอนของเลยนะคะนั่นแสดงว่าเขาโดนคุณไสยมนต์ดำเต็มๆแต่ถ้าไม่ใช่ลักษณะที่แม่หมอบอก ก็แสดงว่ามันคือความรักที่คนของคุณน่ะมีให้กับเขาเอง นะ มันจะมีความแตกต่างอยู่นะคะระหว่างคนโดนของกับคนไม่ได้โดนของอะ และที่สำคัญแม่หมอมองว่าในความรัก3คนเนี่ยเห็นไหมThe Hierophant 3ถ้วยมันเป็นรักที่ผูกกันมาหลายหลายชาติภพแล้วอะเหมือนกับ คุณกับเขาไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันว่าขอให้เราได้เป็นครองคู่กันตลอดไปในขณะเดียวกันเขาก็ไปอธิษฐานกับ อีกคนหนึ่งที่วัดเดียวกันสถานที่เดียวกันขอให้เราได้ครองคู่ตลอดไปเนี่ยเห็นปะมันก็คืออะไรกลายเป็นไอ้3คน3เราเนี่ยมันเป็นคำมั่นสัญญานะคำมั่นสัญญาที่ไม่ว่าจะกี่ชาติกี่ภพอะ วนกันอยู่อย่างนั้นนะคะมาจนถึงชาติภพนี้ ก็ยังเป็นอย่างนี้ เราไปอธิษฐานร่วมกันที่วัดพระแก้ว <laughs> เราจะอยู่ด้วยกันทุกชาติทุกภพ พอหมดจากคนเสร็จ อีกวันหนึ่งเขาก็นัดอีกคนหนึ่งไปอธิษฐานเหมือนกันโอ้เราจะอยู่ด้วยกันทุกชาติทุกภพเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นคำสาบทคำสาบานคำขอคำอธิษฐานที่ร่วมกันมามันก็เลยกลายเป็น3คน3เราที่ผูกกันมาตลอดนะคะ เมื่อกี้ประเด็นคำถามเราคือว่า จริงๆแล้วบุคคลที่3คนนี้เขาเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่ใช่ไหมแม้ว่าตามหน้าไพ่จะบอกว่าเป็นเรื่องเงินนะแต่เราก็เพื่อความแน่ใจเนาะเปิดอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่า เหรียญ <laughs> ไม่ต้องเปิดต่อแล้วค่ะเข้ามาเพื่อเงินทรัพย์สมบัติอสังหาเงินทองการลงทุนหรือต้องการอำนาจถ้าคู่ของคุณเน่ะเป็นคนมีสี เป็นคนที่ มียศมีตำแหน่งเขาอาจจะต้องการบารมีของคู่ของคุณน่ะในการที่จะ ค้ำจุนหรืออยู่เบื้องหลัง หรือเป็นอิทธิพลให้กับเขาในการทำธุรกิจทำมาหากิน สรุปก็คือเงินนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามบุคคลที่สามที่เข้ามาในชีวิตของพวกคุณต้องการเงินต้องการธุรกิจหรือต้องการอำนาจบารมีจากตำแหน่งยศศักดิ์ของคู่คุณในการทำธุรกิจในการหาเงินนะคะหาเงิน ถามว่าประเด็นต่อถามว่า แล้วบุคคลที่สามเนี่ย เขารักคู่ของคุณหรือเปล่า เขาคิดยังไงกับคู่ของคุณเราไม่ต้องถามตัวคุณกับเขานะถ้าคุณกับเขายังไม่เลิกกันแน่นอนที่สุดใจคุณก็ยังรักเขาอยู่หรืออาจจะรอวันที่เจ้ากลับมาหาคุณก็ได้ถูกไหม ทีนี้เรามาดูประเด็นของว่าบุคคลที่สามเนี่ยแน่นอนเข้ามาหาคู่ของคุณ เพื่อเงินเพื่อธุรกิจ เพื่ออิทธิพลในการทำงาน ในการหาเงินของเขา เขาอาจจะเปิดบ่อนอาจจะเปิดผับอาจจะทำธุรกิจสีเทาคู่ของคุณเป็น The Chariot อยู่ในแวดวงสายตำรวจทหารหรือเกี่ยวกับผู้มีเส้นมีสายมีอิทธิพลหนุนธุรกิจเขาได้อย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ มาดูดีกว่าว่า เมื่อกี้คำถามเราคืออะไรนะ <laughs> ทีนี้แม่หมอนี่ความจำนี่ปลาทองเลยนะเนี่ย คู่ของคุณเรามาดูก่อนคู่ของคุณอ่ะคิดยังไงกับคนที่สามคนนี้นะไอ้คนที่สามคนเนี้ยต้องการเงิน แล้วคู่ของคุณเนี่ยจริงๆแล้วคิดยังไงกับคนคนนี้ เพื่อคุณจะได้ตัดสินใจได้เนาะ Hanged Man เหรอ The Death วิบากกรรมแท้ๆ คู่ของคุณโดนคุณไสยมนต์ดำเต็มๆค่ะ เต็มๆถ้าตามหน้าไพ่ของแม่หมอนะ คู่ของคุณโดนคุณไสยมนต์ดำถ้าคุณได้มีการถอนของและมีการส่งของคืนมีคนแก้ของให้คุณเรียบร้อยส่งของคืนถามว่าสภาวะนี้ระหว่างเขากับบุคคลที่สามเป็นยังไงอยู่ในสภาวะที่อึดอัดต่อกันมากอยู่ด้วยความทุกข์ระทมขมขื่นต่อกัน แต่ว่ามันไปจากกันไม่ได้ ไปจากกันนะอาจจะมองว่าหนึ่งคุณไสยอาจจะยังถอนไม่หมด สองในเรื่องของธุรกิจเงินทองยังค้างกันอยู่มันยังไปจากกันไม่ได้เกิดทำธุรกิจลงทุนร่วมกันไปแล้วอะ มันจะแบ่งมรดกมันจะแบ่งกิจการกันยังไง รายได้มันมาจากที่เดียวกันอยู่แล้วเงินทองมันต้องใช้ร่วมกันประเด็นตรงนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องฝืนใจอยู่เพื่อธุรกิจเงินทองก็ได้ แต่ถามว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ ระหว่างคู่ของคุณกับบุคคลที่สามคือโอ้โหอึดอัดอึมครึมทุกข์ระทมขมขื่นแบบว่าไม่อยากแม้แต่จะมองหน้ากันอะนะ มันคืออยู่กันเป็น คู่ทุกข์ ทุกข์ทุกข์ทุกข์มากนะคะแต่ก็ยังคงอยู่เห็นไหม The Lovers มันก็ยังคงอยู่สาเหตุที่มันคงอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกหนึ่งถ้ากรณีไม่ได้ถอนของของก็ยังผูกอยู่อย่างนั้นอะทำให้รักให้หลงอยู่อย่างนั้นแล้วก็ให้เงิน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 เขาไปนะคะ อย่างที่สองก็คือถ้าถอนของเรียบร้อยแล้วจะออกมาก็ออกมาไม่ได้เพราะว่ามันยังติดในเรื่องของธุรกิจที่ร่วมทำลงกันไปอยู่ ก็ได้นะคะ แล้วยังไงต่อล่ะ ทีนี้อันนี้คือความรู้สึกของ คู่ของคุณที่มีต่อบุคคลที่สามณเวลานี้นะ มันคือความรู้สึกที่ ถ้ายังลุ่มหลงอยู่คืออิทธิพลคุณไสยมนต์ดำถ้าไม่มีความลุ่มหลงแล้วคือยังคงค้างในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่มันยังมาออกจากตรงจุดนั้นไม่ได้ ทีนี้ถามว่าคู่ของคุณคิดยังไงกับคุณดีกว่ามะ หน้าไพ่ชุดใหม่แล้วกันเนาะ จริงๆแม่หมอมีไพ่เกือบจะ20-30 ชุดนะคะ มันก็เวียนกันไปเรื่อยๆ คู่ของคุณคิดยังไงกับคุณดีกว่า แม่หมอมองว่า บุคคลที่สามเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยตราบเท่าที่คนของคุณยังมีผลประโยชน์ต่อเขาไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจอำนาจเส้นสายเงินทองเขาจะไม่มีวันปล่อยคู่ของคุณ หรือเมื่อไหร่ที่หรือว่าธุรกิจยังคงร่วมกันอยู่เนี่ยยากนะคะที่จะไปจากคู่ของคุณอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนอกจากคุณจะต้องรอให้บ่วงกรรมมันสิ้นสุดของมันไปเองแบบเขาทั้งคู่ธุรกิจล้มสลายอ่ะ5 เหรียญธุรกิจมันล่มสลายไปแล้วอ่ะ ต่างคนต่างไม่มีตังค์แล้วอ่ะไม่ต้องพึ่งพาในเรื่องของบารมีอำนาจอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคุณไสยถูกถอนไปเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนั่นแหละค่ะคู่ของคุณจึงจะหลุดและกลับมาหาคุณได้นะ แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้เรามาถามก่อนว่าจริงๆแล้วคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ โห10 ถ้วย เขารักคุณน่ะ เขายังต้องการสภาพความเป็นครอบครัว ถึงแม้ว่าแม่หมอมองว่าถึงแม้ว่าเขาจะโดนคุณไสยนะแต่จิตลึกๆลึกๆของเขาอะเขายังรักคุณและรักครอบครัวของคุณถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวมีลูกกับเขาเรียบร้อยเนี่ย เขายังอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ แต่ตรงกันข้ามกับบุคคลที่สามอะเขาอยากเลิกอะอยากไปปานใจจะขาดอยู่แล้ว แต่มันยังเหมือนกับกรรมอะแม่หมอว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าที่ร่วมกันมาเนาะหรือกรรมใหม่ที่สร้างด้วยกันก็แล้วแต่มันยังมีพันธกรรมที่ผูกกันอยู่นะคะ แต่ในใจถามว่าคนของคุณเนี่ย ยังรักคุณค่ะรักครอบครัว รักคุณรักลูกถ้ามีลูกนะก็รักลูกด้วย ถ้าไม่มีลูกมีเฉพาะคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะยังต้องการคงสถานะความเป็นครอบครัวและเขาก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวกับคุณถ้าเขาหลุดพ้นจากคุณไสยแล้วนะ แล้วยังคงค้างแค่เรื่องของธุรกิจเขาก็คงมองว่าวันหนึ่งถ้าธุรกิจมันเจ๊ง <laughs> เขาก็คงได้กลับมาหาคุณนะคะ หรือไม่ก็รอคนของ รอผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นบุคคลที่สามคนนั้นอ่ะ ไปทำของคนอื่นไปมีคนอื่น ไปมีคนอื่นดูแลไปมีคนอื่นที่ดูจะมีประโยชน์มากกว่าคู่ของคุณต้องบอกว่ามีประโยชน์ไม่ใช่ความรักมีประโยชน์มากกว่าคู่ของคุณแม่หมอเชื่อว่าเขาก็คงจะปล่อยคู่ของคุณกลับมาละค่ะแต่ณวันนี้เหมือนคู่ของคุณยังมีประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจกับเขาอยู่นะคะตราบใดที่ยังมีคู่อยู่เขาก็ยังมีเงินทองอยู่ยังไม่กิจการยังไม่ล้มอ่ะพูดง่ายๆหรือว่ายังมีเงินใช้อยู่จากคู่ของคุณนะคะ เนาะ ทีนี้เรามาประเด็นถามว่าแล้วที่สุดแล้ว ไอ้บุคคลที่สามเนี่ย มันจะไปจากชีวิตครอบครัวคุณได้ไหมแล้วชีวิตครอบครัวพวกคุณจะกลับมาสุขสมบูรณ์ได้หรือเปล่าเนาะ มาดูก่อนว่าบุคคลที่สามที่สุดแล้วเนี่ย จะจรจากไปจาก ชีวิตพวกคุณได้ไหม จรจากไปยังไงด้วยเนาะQueen of Wands นะคะ The Devil โดนคุณไสย์เขมรเต็มๆเลยนะโดนหนักๆ The Hierophant แม่บอกว่าจรจากได้นะคะ การที่เขาจะจรจากได้เนี่ย คือหนึ่งเขาไปเจอผู้ที่ เขาจะเกาะได้ เกาะใหม่ได้นะคะ สองก็คือโดยบุญบารมี สมมติว่าคุณอยากจะได้คู่กลับคืนมาแล้วคุณหมั่นเพียรนั่งปฏิบัติสมาธิทำบุญทำกุศลเยอะๆแล้วส่งจิต ไปหาคู่ของคุณเนี่ยเหมือนส่งบุญไปให้เขาเยอะๆเยอะๆเพื่อให้ลดทอนในเรื่องของวิบากกรรมตรงนี้ขณะเดียวกันคุณทำจิตวางเยอะๆที่สุดแล้วแม่หมอเชื่อว่าทางธรรม บารมีทางธรรมเนี่ยอาจจะทำให้ เขาทั้งสองคนเนี่ยยุติความสัมพันธ์ได้นะคะและจะกลับมาครองคู่กับคุณได้เนาะถ้าตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะต้อง ใช้บุญน่ะใช้บุญในการที่จะช่วยหรือถ้าเป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำคุณก็ต้องหาคนเก่งๆถอนของให้ได้ เมื่อถอนของได้แม่หมอเชื่อว่าสติสตังก็จะกลับมานะคะกรณีที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือเส้นสายเนี่ยถ้าเขาแค่โดนของเฉยๆถ้ามีคนที่แก้ของให้คุณได้คุณและเขาจะได้กลับมาเขาและคนนั้นจะหลุดออกจากกัน แต่ถ้ามันมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ถึงแม้คุณไสยจะหลุดไปแล้วอันนั้นจะต้องรอจนกว่าเขาจะหมดวิบากกรรมต่อกันเองจบในเรื่องของวิบากกรรมหรือ เขาไปเจอคนใหม่ คนใหม่ที่เขาจะเกาะได้ซึ่งเขาก็จะไปทำของผูกคนใหม่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> คนซวยต่อไปคือใคร เมื่อเขาเจอคนใหม่แล้วเขาก็จะปล่อยคู่ของคุณเองถ้าคนนั้นมันดีกว่าคู่ของคุณเสริมหนุนเรื่องของการเงินเขาได้มากกว่าคู่ของคุณนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณหมั่นที่จะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมปฏิบัติบารมีปฏิบัติเจริญสมาธิเยอะๆนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอำนาจทางบุญนะคะจะช่วยลดทอนกรรมระหว่างคุณและเขาทั้ง3คนได้นะคะที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาคุณครองคู่เป็นครอบครัวได้นะอันนี้แม่หมอมองตามหน้าไพ่แล้วว่ามันจะได้กลับมาแหละ แต่ว่ามันอยู่ที่ บุญที่คุณสั่งสมและเร่งปฏิบัติในตอนนี้ กับวิบากกรรมที่ในอดีตมันค่อยๆลดทอนไปด้วยนะคะที่สุดแล้ว แม่หมอมองว่า เขากับ บุคคลที่3จะหลุดออกจากกันนะคะจะหลุดออกจากกันและคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นครอบครัว10ถ้วยอีกครั้งหนึ่งเป็นครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นะเอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้แม่หมออยากให้คุณ ทำจิตให้มันวางๆนะคะให้มันสบายๆทำสมาธิแผ่เมตตาแล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขถ้าคุณมีลูกก็ใช้ชีวิตกับลูกคุณอย่างมีความสุขวันหนึ่งเมื่อกรรมมันจรจากกันไปเรียบร้อยแล้วหลุดกรรมกันแล้วเนี่ยคุณจะได้สถานะครอบครัวกลับคืนมานะคะส่วนวิบากกรรมของบุคคลที่3ที่เขาเล่นของคุณไสยมนต์ดำแล้วไปทำคนน่ะวันข้างหน้าเขาก็ตายไปเป็นอสุรกาย ชาติภพต่อไปจะไม่ได้จรถูกพวกคุณอีก มันก็คือจะหลุดไปเบ็ดเสร็จนะคะ โอเคเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ